สวัสดีค่ะ ชื่อเจ้าเอ๋ยค่ะ ก็วันนี้นะคะมาทำเวิร์กช็อปทำเป็นแหวนนะคะ คือที่มาทำนะคะ เพราะว่าหนูอะค่ะจะนำแหวนนะคะไปเข้า port คือเข้า port ของอัญมณีนะคะของมศวค่ะ หนูก็อยากจะเข้าไปเพื่อเป็นแบบทำ Jewelry โดยตรงนะคะ ก็คือวันนี้มาทำคือชอบมาก คือชอบทั้งอุปกรณ์ต่างๆ คืออุปกรณ์คือดีมากเลยค่ะ แบบทันสมัย แล้วก็รู้สึกว่าเข้าใจง่าย แล้วก็คนที่สอนคือสอนดีมากๆค่ะ แบบเข้าใจง่ายคือไปทีละขั้นตอนคือรวมๆคือชอบหมดเลยค่ะ แบบแหวนที่ออกมาถือว่าภูมิใจมากๆที่ทำออกมาแล้วคือสวยมากคือส่วนตัวอะค่ะชอบเป็นแหวนแบบเกลียวอะไรเงี้ยค่ะแหวนเล็กๆ เพราะว่ารู้สึกว่านิ้วตัวเองใส่แล้วค่อนข้างสวย แล้วก็ดู present แล้วดูมีความแบบหรูมาก และส่วนตัวก็คือทำออกมาแล้วประสบความสำเร็จแล้วก็ภูมิใจกับสิ่งของที่ตัวเองทำมากๆเลยค่ะ ถ้าใครอยากมาทำนะคะ แนะนำมากแหวนสวยๆแบบนี้เหมาะกับทุกคนมากๆเลยนะคะ